กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะคะสำหรับ Fit with Team พิติกนะคะ ใครที่เข้าโปรแกรมมาแล้วออกไม่ได้นะจ๊ะ เราต้องไปพิชิตหุ่นสวยกันสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะมาชวนเล่นโปรแกรม HIIT นะคะเห็นหลายๆคนเนี่ยเล่นแล้ว burn ไขมันได้ดีออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าเหงื่อมันพักๆดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดโปรแกรมนี้มาให้ burn ไขมันกันยาวๆเลยเนาะขอให้ทำเต็มที่นะคะ คลิปนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น ทำเต็มที่ไม่ต้องเล่นหนัก แต่ขอให้ทำต่อเนื่อง โอเคไหมอ่ะพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่โปรแกรมกันเลยจ้า มาท่าแรกของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ squat ลงไป แล้วก็กระโดดนะคะ squat ลงไป กระโดด อึ๊บ กระโดด นี่แบบนี้นะคะ ลงยกลึก แล้วก็กระโดด นี่ ต่อเนื่อง สำหรับใครไม่สะดวกกระโดดก็สามารถ squat แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ย่อลง squat ย่อลงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครสะดวกกระโดดก็จัดไปเต็มที่เลยนะ โอเค อึ๊บ อ่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับท่าแรกง่ายๆ สบายๆ โอเคปะ พักก่อนนะคะ เดี๋ยวท่าต่อไปนะคะ เราจะ กระโดดตบเหมือนกันนะคะ กางแขนออกนะคะ แล้วก็กระโดดเข้ากระโดดออก แบบนี้ ทำไปต่อเนื่อง ไปสำหรับใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้ ใครไม่สะดวกกระโดดทำตามติ๊กได้เลยนะทำแบบนี้นะ ฮู้ ไป แต่ถ้าเกิดใครสะดวกกระโดดก็ กระโดดเลยนะจ๊ะ ต่อเนื่อง กำลังดี สบายสบาย ชิลๆอ่ะมาท่าต่อไปนะคะขอเอียงข้างนะ ทำขาทีละข้างนะคะเตรียมตัวไป ยกแขนขึ้นเตะขาไปด้านหน้า เตะขาไปด้านหน้า ฮู้ ย่อตัวลงเล็กน้อยแล้วก็เตะออกไป เหนื่อยเอาเรื่องนะคะแค่นี้อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เต็มที่ ฮู้ คราวนี้ได้หอบกันของจริงนะคะใครจะเป็นลมก่อนกันมาลุ้นเลย อ่ะ ไปต่อเนื่อง ฮู้ หายใจเข้าหายใจออก ต่อเนื่อง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะเดี๋ยวขามันใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ พัก เต็มตัวไปกางแขนออกเตะ เตะ เตะออกไป เตะสูงๆ ใครจะใส่จังหวะไปด้วยก็ได้นะ เพื่อการเบิร์นที่มากขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคต่อเนื่องนะ เหนื่อยใช้ได้ อีก10 วินาที5 วิ อีกทีนึงอุ๊บ โอ้เป็นไงกันบ้าง ไม่เหนื่อยเลยเนาะ <laughs> ไม่เหนื่อยแต่เหงื่อเริ่มมาแล้วนะ อ่ะมาเดี๋ยวต่อเนื่องนะคะ ย่อขาลงไป2แล้วก็อีกข้างหนึ่ง สลับขานะคะ ลงไป2จังหวะ2จังหวะ1 2ขึ้น สลับไปมานะ ต่อเนื่อง ถ้าฮิตบอกแล้วใครเคย ได้ยินโปรแกรมนี้นะคะบอกเลยว่า ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะ อ่ะพักค่ะ เตรียมตัวสำหรับท่าต่อไป วางมือไปด้านหลังแล้วก็ กระโดดแตะ กระโดด ให้ข้อเท้าของเราแตะมือข้างด้านหลังของเรานะคะ กระโดดแตะ เหมือนไขมันชั้นดี โอเค สู้ๆทุกคนมันเริ่มเบิร์นไขมันได้ดีแล้ว ให้พักดื่มน้ำดื่มท่านะคะ อ่ะมาเตรียมตัวท่าต่อไป ย่อลงไป แล้วก็เตะไป เตะ ย่อแล้วก็เตะ ย่อแล้วก็เตะ ต่อเนื่อง ฮู้ <laughs> เหนื่อยใช้ได้ นี่แหละค่ะคือการความเจ็บปวดที่จะทำให้เราสวยงาม ที่นั่ง อึ๊บ โอเคมา เดี๋ยวพักเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งเนาะ เตรียมตัว ก้าวขาออกไป เตะ เตะไป ย่อลงแล้วก็เตะ ต่อเนื่อง ท่านี้เหมือนท่ารีแลกซ์นะ ให้พักเซตแป๊บหนึ่งให้พักความ burn ลงมาโฟกัสที่กล้ามเนื้อ โอเค อีก10 วินาที เราจะได้ burn กันยาวๆเลยนะคลิปนี้ ไม่ต้องออมแรงนะ ทำเต็มที่ ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ โอเค ต่อไปเป็นท่ากระโดดนะคะ เตรียมตัว วิ่งจ็อกกิ้ง วิ่งจ็อกกิ้งค่ะ สำหรับใครที่แบบไม่อยากกระโดดสามารถก้าวเท้าไปด้านหลัง อย่างนี้ได้นะ สำหรับใครที่แบบไม่ชอบกระโดดทำท่านี้ได้นะ แต่ถ้าใครไหวไปต่อค่ะ burn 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 10 วิ อีก10 วิ นิดนึง โอเค เหนื่อยใช้ได้ โอ้ บอกเลยว่า ไขมันจงหายไปนะคะ ถ้าต่อมา squat แล้วก็กระโดด squat กระโดด กระโดดไปมาแบบนี้แล้วก็ squat ต่อเนื่อง ช้าๆใครไม่ไหวไม่ต้องกระโดดแค่ก้าวเท้าออกมา แล้วก็ squat ลง แบบนี้ ไม่ไหวทำแบบนี้นะคะ ใครไหวกระโดดออกไป แล้วก็ย่อลง ทีนึงอึ๊บโอเค ใช้ได้ เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะมา ท่าต่อไปนะคะ จะซ้ายไปข้างหน้าแล้วก็ย่อลง ไปหน้าย่อลง ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ย่อลง แบบนี้ ต่อเนื่อง เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่ว่าต้องสู้นะคะ ทำไปพร้อมกันนั่นแหละเหนื่อยไปด้วยกัน ติ๊กก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยนะ โคตรเหนื่อยเลย <sighs> ไป เหนื่อยใช้ได้เลย อีกทีนึง อึ๊บ โอเค มา ยังมีขาหน่อยท่าต่อมานะคะ ยกเข่าขึ้น ยกเข่าขึ้น อ่ะ ยกเข่าขึ้นพร้อมโน้มลำตัวไปแตะ แบบนี้ มันชกมวย มัน ใส่เตะศอกเอ้ยเตะเข่า <laughs> เตะเข่าไป อีก5 วิ ฮู้ โอเค พัก20 วินาที ดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนนะคะ เราจะทำอีกเซตหนึ่งนะ หัวใจเต้นแรงมากตอนนี้ ค่ะ ไป ท่าจ็อกกิ้งค่ะ ใครไม่ไหวไม่กระโดดทำแค่อย่างนี้พอนะ ใครไม่ไหวแค่นี้นะ แต่ถ้าเกิดใครไหวก็ จ็อกกิ้งไปค่ะ โอ้ จะบอกว่าทำไปด้วยพูดไปด้วยโคตรเหนื่อยเลยเหมือนเหนื่อยคูณสอง ไป อีก10 วิ พิชิตหุ่นสวย สู้ตายค่ะ อีก1 วิอ๋อ โอ้ my god ไป15 วิ15 นาทีโคตรนานเลยจะบอกให้อ่ะ ไปต่อ สควอตไขว้ไปด้านหลังย่อลง สลับข้าง ย่อลง ย่อลงไปลึกๆฮู้ ย่อลงไป ทำต่อเนื่อง ใครไม่ไหวเริ่มช้าๆลงได้ แต่ถ้าใครแรงเหลือๆใส่เต็มเลยนะ จะได้เบิร์นออกทีเดียวเลยไขมัน พักเซตค่ะ ต่อไปจะเป็นกระโดดตบนะคะ พอยังไปเริ่ม สำหรับใครไม่ไหวทำอย่างนี้นะ ใครไม่ชอบกระโดด แตะ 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 แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแรงมันยังเหลือเยอะอยู่ก็กระโดดค่ะ ช้าๆต่อเนื่อง15 วิ เป่าลมหายใจออก โอ้ พักร่าง ยังไม่จบเซตนะคะขออีกนิดนึง จะจบแล้ว มา ย่อลงไปเตะขาออก ย่อลงไปเตะขาออก ไปเตะ เตะ เตะขาออก เตะออกไป หัวใจมันตุบตุบตุบอย่างเงี้ยเลย คือเหนื่อยมาก แต่ว่าเบิร์นดี เหงื่อเริ่มมาแล้วซิบซิบ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะอีกทีนึง เอือ ไหวไหมเนี่ย ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอวไว้ แล้วก็ เตะขาออกไปเบาๆแบบนี้ เตะขาออกไป ใครไม่ไหวอยู่กับที่แล้วเตะออกไป ใครไม่ไหวนะ ใครไหวก็ไป ไปต่อกับติ๊กได้เลยโอ้ ไขมันไม่ตายเราก็จะตายก่อนแล้วงานเนี้ย <laughs> อีก10 วิ สู้ๆได้หุ่นดีด้วยนะหุ่นดีสุขภาพดีด้วยนะ โอ้ เย่ ใกล้แล้ว มา ขออีกหนึ่งเซตแล้วกัน ย่อขาออกไปแล้วก็เตะ ย่อขาออกไปเตะ เตะ โอ้ อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งท้อ ขออีกเซตหนึ่ง โอ้ ยังไหวอยู่ไหม บอกแล้ว ว่าคลิปนี้ตั้งใจมา burn เต็มที่ อ่าฮะ โอเค ฮู้ อีกข้างหนึ่งนะคะ เพื่อความ balance พักเซตแป๊บ อ่ะมาต่ออีกข้างหนึ่งกันเลยไม่รอช้า ไป ฮู้ ต่อเนื่อง โหยไม่เหนื่อยหรอกแค่นี้ชิวๆเนาะ ท่าสุดท้ายแล้วทำเต็มที่นะ ให้จบเซต โอ้ ขออีกทีนึง เอือ โอ้ เป็นไงกันบ้างทุกคนติ๊งนี่หนึ่งเหงื่อพอควักเลยนี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะเนี่ย ใช้ได้เลยใช้ได้ปะโอเคไหมนี่แหละค่ะเป็นการ burn ที่แบบเขาเรียกว่าโปรแกรม HIIT นะแต่ของติ๊กอาจจะไม่ได้ถึงขั้น advance มากแต่เอาคนเริ่มต้นอย่างติ๊กอย่างทุกคนสามารถทำได้ โอ้ตอนนี้หายใจไม่ทันแล้ว สู้ๆนะคะทุกคนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นท่าอะไรเดี๋ยวเตรียมตัวไว้ให้ดีนะวันนี้ขอตัวไปพักก่อนไม่ไหวแล้วจริงๆบ๊ายบาย